และสิ่งที่คุณกำลังเห็นอยู่นี่ก็คือฝนอั่งเปาของกิจกรรมของเซิร์ฟจีนนะครับ เปิด เกลือ โอเครู้เรื่องกระเบื้องล้าวทุกคน และวันนี้หลังจากที่ผมหายไปนานผมก็จะมาอัปเดตทีมปัจจุบันให้ทุกคนดูว่าไปถึงไหนแล้วก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูทีมกันดีกว่า ตอนนี้ก็จะมี Tank Top SSR บวกที่เป็น ASR บวกตัวเดียวในทีม 2 ดาวเหลือง ผมก็ยังไม่ได้ปั้นเลยนะครับผมแทงท็อปต่อไปก็จะเป็นไฮไลท์ทัสึมากิ 5 ดาวเหลือง 2 ดาวม่วง เอาจ้าก็ขึ้น 5 ดาวเหลืองเมื่อเช้านี่เองนะครับ ต่อไปก็น่าจะปั้นเจ้าแทงท็อปต่อฝั่งปีศาจตอนนี้คือมีแค่เจ้าโซนิกกังกังกระจอกกระจอกแล้วมาดูทักษะนี้ผมปลดไป 10 10 10 เกือบหมดละเหลืออีก 4 อัน และตอนนี้กับไอ้คัทักษะผมยังใส่ไม่ได้เวลไม่ถึงต้องใช้เวล 68 มาครับหลังจากเรารีวิว 2 ตัวหลักของเราไปแล้วก็นี่ก็จะเป็นทีมหลักของผม เดี๋ยวขอเอาทัสึมากิยืนหน้าก่อนละกัน โอเค แล้วทีมที่เราจะไปเจอก็คืออ่านไม่ออก ก็ นี่เลย คือเขามีแต่ UR กันหมดแล้วอะซอมบี้แมนคือเกลื่อนเซิร์ชจ้าดู โอ้โห กิว XD เอาเกิน ไหวไหมทีมนี้ เดี๋ยวลองตีเลย ว่าจะไหวหรือเปล่า แล้วเขาเปิดมาก่อน โอเค ยังไม่ตาย ต่อครับ เฮ้ยติดลูกไฟลูกเดียว สวย แล้วดูทัศมากิผม นี่ นอนแองแมงครับ แล้วโอ้โห ระเบิด ระเบิดระเบิดบอกเลยสุดจานนี่ แล้วไอ้จอย <laughs> นี่ไล่ต่อยโหดอยู่นะ แทงท็อป ลูกกระจอกมันอะเอาเรื่องอยู่ ไล่ต่อยดู แล้วฝั่งเขาเหลือตัวเดียว เฮ้ยแล้วติดลูกไฟ3ลูก ปึ๊บ เม็ดเจมเขาหมดแล้วฮะเพิ่ม โซนิกจัดการ ไอ้จ่อยก็โหดเอาเรื่องอยู่เด้อ นี่ ไอ้จ่อยอะไรต่อย นี่ไอ้จ่อยต่อยอีกอะ คือผมจำชื่อนี้มาจาก พี่หมอมิงนะ ห้าพยักหนีของเรานี่เอง มันไอ้จ่อยผมก็ชอบเลยอะ อย่างปั่น ดูแล้วทาซึมากิระเบิดต่อ ไกลตายละไกลตายละเอ้ยเม็ดเจมเพิ่มอีกอะ นี่มันไอ้จ่อย เอ้ย อย่าบอกนะว่าเขา จะเก็บหมด ไม่เรามั้ง ระเบิดไป ปิ้ง ขอเถอะ ตายไหม อุ้ย โอเค ตาย เพิ่มมา5 5ก็ถือว่าเพิ่มไหม เออฮือก็ถือว่าเพิ่ม แล้วเราก็หาทีมต่อไปกันเลย ว่าจะมีอยู่หรือเปล่า จะสู้เขาได้ไหม มาครับ เริ่มทีมต่อไปที่เราจะเจอ ผมว่าน่าจะไม่ค่อยยาก ถ้าตัว damage เราไม่ตายซะก่อนนะ โอ้ย แล้วฝั่งเขาเปิดมาก่อนหมดเลย ยังไงนี้ ถ้าซื้อเมื่อกี้ผมต่อ เอาตายจะหมดแล้วนะฝั่งเขา แล้วฝั่งเราก็ ใกล้แล้วเหมือนกัน ใกล้ละ ใกล้แพ้ละ ดู อย่าตายเด้อ อย่าตายเด้อ ตายเลยว่ะ เฮ้ย แล้วผมจะชนะไหมนี่ มันไอ้จอย อ๋อระเบิด อ๋อ น่าจะเป็นอะไรสักอย่างไม่รู้ แต่ว่าชนะ โอเค ขอหาอีกทีมมาตีก่อน มันจะมีทีมอะไรให้เราตีอีกไหม
ทุกคนก่อนตี เดี๋ยวผมพาไปดูอะไรบางอย่าง ไม่ใช่อันนี้ ใส่ไปก่อน อันนี้ครับ นี่เดี๋ยวขออัพไปก่อน คือ โอ้ย แล้วได้ป้องไอ HP แล้วทำไมไม่ได้โจมตีมา แล้วก็อะไร ป้องกัน2แถว ไอ HP 2แถว พูดผิดอีกแล้ว นี่ก็จะเป็นการ์ด โจมตี เดี๋ยวขอแปลภาษาแป๊บหนึ่ง นี่โจมตี บอกเลยว่าตรงสายจัดจัดเซิร์ฟไทยทำไมไม่เป็นอย่างนี้บ้างเฮ้ย ตอนนี้เซิร์ฟไทย 607 ผมก็กำลังหาให้แฟลชประกายแสงแต่แม่งไม่ออกส้นตีนอะไรเลย โอเค ก็เกลือจัดจัดอะเซิร์ฟไทย แต่ว่าเซิร์ฟจีนมันก็เกลือนะ แต่มันชดเชยมากับที่มันแจกไง มันก็เลยดูแบบถูๆไถๆไปนิดหน่อยอะหลังจากที่อัพทัตสึมากิดาวเต็ม max มาเรียบร้อยก็ ต่อไปก็จะเป็นตาของเจ้าแทงท็อปมาสเตอร์ ASR บวกกันแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็น่าจะต้องหาของมาอัพให้มันยาวๆ ก็กว่าจะหาคอนเทนต์ลงก็น่าจะอีกนานก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้มาแบบสั้นๆมารีวิว ID หลังจากที่หายไปนานก็สวัสดีครับ